สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับ ก็กำลังจะไปซื้อเค้กวันเกิดให้ลูกสาวคนเล็กครับ ที่อำเภอ ในสองคนกับคนโต <coughs> กินเผ็ดมาน้ำมูกไหลคนนี้เหรอแฟนอีกคน
ฮะ
ใช่ป่ะ
ใคร
เมื่อกี้ขับรถสีเขียวนี่ แก่หน่อยนะดำๆดูดิดำๆขับซาเล้งไปเมื่อกี้ไงผ่านเมื่อกี้นี่
แฟนใคร
ปัดฝนไง
ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิเห็นรถซาเล้งกับ
มันได้มีซาเล้งแบบเนี้ยสองคันไม่แฟนนะฝนก็ตะเกียบ
ใช่ป่ะ เกลียดอะไรวะ
ตะเกียบที่ซ่อมรถอะ
โอ้ยตอนงั้นก็เกลียด บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับแต่ไม่ตกมีแดด ว่าจะแวะไปเล่นกับหนูเขียวสักหน่อยนอนแล้วเหมือนกันนี้
นอนแล้วมันอยู่กับพี่มันสองคน
กดคอกันนอน
ไม่ก็ไม่รู้ว่าพี่มันออกไปยังน่าจะอยู่กับอา พี่มันจะไปดูเขาทำอะไร
ทำอะไร
ผ่านไว้ครู ไปวันพฤหัส
วันครูเหรอ
วันครูมันมกราไงนี่มันวันไหว้
วันไหว้ โล่ง
นี่
วัดทับกระดาน โอ้ขับย้อนสอนแม่งก็ เกิน ไอ้เด็กเว้ย ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ทำฟันนะใช่ป่ะ
ใช่
ถึงแล้วร้านเบเกอรี่ จอดข้างหน้า จอดข้างบนได้ปะ
ได้
นี่เอาดีกว่า กลับมาแล้วมาแล้ว
ป้ายนี่มันก็ยังมีแรงยืนอยู่นะ สักทีนะจะได้ลงล็อก
พวกของเก่ามันก็ไม่หักไปมั้ง
เออ
ใบกระจกติดป้ายติดบังสายตาคนขับรถ ถ้าไม่ติดป้ายมันก็ไม่อ่านกฎจราจรกฎหมาย
นี่ มันจะเป็นบ้านหรือว่ามันจะ
ครับเดี๋ยวพาแวะเข้าไปดูสุ่มนิดนึงครับรับเจ้าของวันเกิดหน่อยเขามาเที่ยวสุ่มในเช้า ถ้าถ่ายคลิปวิดีโอตัดต่อทำอะไรเขาก็ไม่รู้ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะไม่ บ่ายโมง ใช่ทุกวัน งานศพ งานศพ
งานศพแล้วก็งานบวช ไม่เสร็จ
ก็ไม่ได้รีบ ไปเรื่อยเขียนลายมันเป็นผมบ้า
6 ปีแล้ว ปีนี้ปีที่ 6
ปั้นลายเขียนลาย
โอ้
ปี2 ปีก็เสร็จแล้วทาสี
นั่นแหละ
เออ พอมีคนอยู่เว้ยซุ่มแต่ภาพไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่ บอกคาเฟ่ไม่ใช่เหรอ
อืมฮึคาเฟ่ โทรก่อนไม่ต้องร้อน
โน่นไง เดินออกมา โน่นน่ะโทรไปเลยมันนั่งเล่นอยู่ ซุ่ม มองไม่ค่อยชัดครับอยู่ในรถ ก็ นักท่องเที่ยวก็มาอยู่เนาะเดี๋ยวลงไปถ่ายให้ดูนิดนึงดีกว่า เจ้าของวันเกิดนั่งอยู่โน่น ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าครับ ตรงนี้ เกียรติไปครับ ร้านขายของครับร้านค้าก็ พอมีอยู่ครับพอมีนักท่องเที่ยวอยู่เนาะก็หลอมแหลมหลอมแหลมครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดียังไม่สวยครับฝั่งโน้นก็น่าจะ ยังไม่ปลูกบัวครับบัวยังไม่เกิดยังไม่สวย ชาวบ้านก็ยังขายของไม่เยอะเท่าไหร่ครับตอนนี้ มันยังไม่เป็นไอ้นี่ มากมายนะฝั่งโน้นก็จอดริมถนนก็ไม่จ่ายตังค์ครับผมแต่ถ้าลงจอดข้างในก็เสียตังค์ครับแต่ส่วนมากเข้ามาฝั่งวัดดีกว่าครับเพราะต้องได้ข้ามสะพาน โค้ง100 ปีด้วย ไปเดี๋ยวกลับไปแล้วครับกลับบ้านกันแล้ว โบสถ์6 ปีแล้วใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเขียนลายบ้านลาย กำแพงแก้วซุ้มประตู กำแพงก็เสร็จแล้ว ซุ้มประตูก็เสร็จแล้ว
เหลือข้างใน
เหลือข้างนอกไงไปนั่งร้านอยู่แล้วก็ นกพิราบทำรัง อยู่แล้ว ข้างในก็น่าจะเหลือทาสีประตู แกะลายแกะอะไรวาดภาพข้างในไง
อืมเออ ไม่ได้ แต่งได้ตัวแล้วหญิงเดี๋ยวพี่เย็บผ้าเสร็จค่อยไปนะ โอเค เหลืออีกสองสี่ แม่บอกว่าเสร็จแล้วจะไปไหนกับไป
เฮ้ยเจาะทะลุแล้ว เจาะพื้นถนนครับใช้ใน
ดูแล้วเหรอ
หางเบา ทะลุแล้ว เจาะประปามาให้บ้านหลังนี้แน่นอนเลย
เก่ง เก่งเหรอ
โอ้ยนายหัง แย่ไปน้ำก็พุ่งพุ่งพุ่งดินก็ออกมาน้ำพุ่งน้ำมันแรง ปั๊มหาง
แล้วก็เอาน้ำมันนั้นไปใช้อะ
น่ะก็เจาะทะลุแล้วก็ร้อยท่อไว้ใส่ท่อไว้ ท่อประปา
คนดูรูปมาดิ รูปอะไร ที่ทำ ออกสื่อออกสื่อ
หักเสือ
ธรรมดา
เรื่องงานศิลปะศิลปะ
ไม่มีถูกไม่มีผิด
ไอ้หนูมึงอย่าห้าวมึงอย่าห้าว ไม่
โน ยกแล้วเมื่อกี้แต่มันยกไม่ขึ้น
มึงอย่าห้าวเดี๋ยวมึงลงบ่อ
เพื่อนเพื่อนหนูยกอะตัว
ครับผมก็มาเจอกันช่วงเย็นเนาะหลังจากไป ซื้อเค้กซื้ออะไรมาแล้วยังไม่ได้เป่าครับว่าจะให้เป่าเลยไม่มีพิธีรีตองอะไรครับไม่ได้เลี้ยงอะไรกินข้าวเหนียวกันอิ่มแล้วครับ เหลือคนเดียวครับยังไม่ได้กิน <laughs> ก็กินข้าวกันหมดแล้ว ก็ว่าให้ลูกสาวตำน้ำพริกกะปิครับ ว่าจะทอดปลาทูบอกทอดกินเช้าก็เลยสั่งให้ตำไปเลยเช้าขี้เกียจตำ ผมว่าจะสับไก่ผัดครับผม สับไก่ผัดไก่รวนซะหน่อย ก็คงงั้นครับกินข้าวคนเดียววันนี้แม่บ้านก็เพิ่งจะกินอิ่มไปเมื่อกี้ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆเหมือนเดิมครับเดี๋ยวรอตอนเป่า เทียนก่อนครับเอาเค้กเป่าเทียนกันเนาะเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนิดนึงครับ สับไก่ไว้ทำไก่รวนครับมีหน้าอกกับน่องสะโพกน่องอยู่อันนี้ ยังแข็งโป๊กอยู่ในวันก็เยอะครับกวน น่องสับอยู่ตรงชานบ้าน ข้างในลูกสาวตำน้ำพริกกะปิให้ครับ ในบ้านก็ยังเย็บจากคืนอยู่
ขิงปิดไอ้นั่นให้พี่ดิ
ไอ้นี่เขาหมดไงไอ้ตัวที่กดมันแข็ง
เหลือเยอะแยะ
ไงมันไปเช็ดออกไงแต่ว่าไอ้หัว เขาเรียกอะไรตัวเขียน
นี่ปักไปเนี่ยดอกเดียว
เอาไปสามเนื้อมีกี่ดอกอะ
เยอะแยะเปลืองขี้เกียจเป่า มันเป่า
ดอกเดียวก็พอ
หนูไม่ได้เป่า
หนูปิดพัดลมได้แล้วไปลุก
อย่า
ลง
อ่ะมาเป่า
มาตรงนี้ตรงโน้นก็ได้
ตรงนี้เนี่ย ไม่ร้องไม่เลิงอธิษฐานเอา
อันนี้นะเอา
นี่น้ำลาย
<laughs> ไม่ทันโอเคจ้ะ ไปเอาละ
เก็บเอา เก็บไปแล้วค่อยกิน ไปเก็บ
น้องเก็บในกระปุกนิดหน่อยเขาตักกิน
ปวดฟัน หยิบไม่ได้
ไม่ได้ถ่ายลืมถ่าย ก็แบบง่ายครับผม ทำเงินง่ายๆน้องไม่มี รถดกบัตเดย์อะไรมากมายครับแค่ หลายโลแค่นี้ คือ ยังไงล่ะ ที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัวครับผม ลูกก็เข้าใจว่าเราไม่ได้จัดอะไรเนาะข้าวเย็นเราก็ไม่ได้กินด้วยกันวันนี้ก็กินใครกินมันไปแล้วก็คือมันนี่ก็เลยเคยซื้อ เค้กให้เป่า เป่าก็ดูจุด แค่เทียนเล่มเดียวเอง ก็ไม่ต้องอะไรมากมายครับผม safe เราไม่ต้องจัดใหญ่โตต้องกินร้านอาหารหรูๆหรือว่าจัดเมนูพิเศษครับเพราะว่ากินกับข้าวทุกวันอยู่แล้วมันก็เหมือนเดิมเนาะ ทีนี้ก็13ครับ13ขวบเต็มพอดีวันนี้วันที่9มิถุนาครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมสาวละคนเล็ก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอตัวแล้วครับจบคลิปเลยเนาะ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผม เจอกันคลิปต่อไปเนาะเสียงนกกระปูดเมื่อกี้เสียงลูกนกกระสาร้องโอ้โหลั่นเลย น่าจะออกตัวหลายครั้งแล้วล่ะ ออกตัวเลยตอนเย็นมาพ่อแม่กลับมาล้างแล้วน่ากินอิ่มแล้วก็ครับ โอเคครับผมเจอกันคลิปต่อไปโชคดีมีความสุขสวัสดีครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ